ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น16อีกแล้วนะ ซึ่งเป็นแนวทาง 1 ธันวาคม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลยใบนี้แบ่งปันแนวทางหลักร้อยสิบหน่วย แบบ2ตัว78 78นะท่านผู้ชม7กับ8นะ แบ่งปัน2ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง78 7แล้วก็8นะ แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน78 2ตัว แนวทางที่แล้ว01ผ่าน0ตัวที่01ผ่าน1ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยหลักร้อยบนแบบ3ตัว อดีตผ่านนะอดีตสรุปแล้วผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ1 2 3นะ1 2 3 1 2 3แนวทางที่แล้ว8 9 0 8 9 0แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน1 2 3 1 2 3ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ใบนี้ครับเป็นแนวทาง จับคู่10หน่วยจับคู่10หน่วยนะ อดีตก็ผ่านท่านผู้ชมนะ อดีตผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับ4 1 4 3 0 1 0 3 4 1 4 3 0 1 0 3นะ4 1 4 3 0 1 0 3แบ่งปัน4คู่ ต่อไปครับผมใบนี้ แบ่งปันแนวทาง10ร้อย10หน่วยนะ 110หน่วย เบ่งปัน0 4ก็แบ่งปัน0แล้วก็4นะแบ่งปัน2ตัวท่านผู้ชม อดีตก็ผ่านนะอดีตสรุปแล้วผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน0 4 2ตัว แบ่งปัน2ตัวให้ พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไป ครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทาง ครบร้อยครบ10หน่วยนะครบ10หน่วย ครบ3ตัวก็แนวทางที่แล้วครบนะ นอกนั้นก็ครบแค่2ตัว10หน่วยท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน1 2 3 0 9 4 1 2 3 0 9 4ต่อไปครับผมใบนี้ แนวทางเด่นบนล่างนะแนวทางเด่นบนล่าง ก็แบ่งปัน อดีต ที่ผ่านมาก็ผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับ1 2 1 2 6 7 1 2 6 7นะ1 2 6 7อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ต่อไปครับผมใบนี้ หลักร้อยบน หลักร้อยบนคู่ขี้ เบ่งปัน8ตัวเดียว เบ่งปัน8ตัวเดียวนะ แบ่งปันเป็นเลขคู่ก็คือ0 2 4 6 8นะ0 2 4 6 8 5ตัว แนวทางหลักร้อยนะแนวทางหลักร้อย ต่อไปครับผมใบนี้เด่นล่าง เด่นล่าง7ตัวเดียว แบ่งปัน7ตัวเดียว ก็แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน7ตัวเดียว ให้พิจารณา เป็นแนวทาง ไปต่อครับผมใบนี้ ก็แบ่งปัน10หน่วยตัวเดียวเนาะแบ่งปัน6แบ่งปัน6ตัวเดียวนะ แบ่งปันตัวเดียว6แบ่งปัน6ตัวเดียว เอกเมืองย่าเอกเมืองย่าเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้หลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างแบ่งปัน6นะ หลักหน่วยล่างแบ่งปัน6ตัวเดียว แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะ แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน6ตัวเดียว แนวทางที่แล้วแบ่งปัน7แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน6ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้เต็มล่าง เต็มล่างแบบ4ตัวนะ ก็แบ่งปัน6 7 8 9 6 7 8 9 6 7 8 9นะ แนวทางที่แล้ว0 1 2 3แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน6 7 8 9 6 7 8 9ต่อไปครับผมใบนี้ ยืน2ตัวบนนะ ยืน2ตัวบนเนาะ29 92 26 62 29 92 26 62ก็แบ่งปัน4คู่นะแบ่งปัน4คู่ แบ่งปัน4คู่ให้ พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ครับ10ล่างนะ10ล่าง10ล่าง อดีตที่ผ่านมาจับคู่ผ่าน37นะ37นะ10หน่วยล่าง10ล่างแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน40คู่นะ40คู่นะคลิปหน้าจอได้เนาะ คู่1คู่3คู่4คู่0นะ คู่1คู่3คู่4คู่0นะ ชอบคู่ใดก็จัดไปนะ10ล่าง1340นะ1340ก็เรียน1ถึง9เนาะ0ถึง9นะเรียน0ถึง9ต่อไป10บน2สูตรนะ10บนอดีตก็ยาวๆเนาะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน09 09 08 09 08นะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับโตเน้นบน29 729เน้นล่าง24 29 729เน้นล่าง24ต่อไปครับผมใบนี้ครับหลักหน่วยบนแบบ3ตัว279 279อดีตก็ยาวๆนะ279นะ279 3ตัวพร้อมสูตรนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22นะ ผ่านมาแล้ว22ครั้งเนาะ หลักหน่วย279นะ279ก็ขอบคุณ สำหรับแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ใบนี้ก็เป็นแนวทาง2ตัวบนนะ อดีตผ่านนะอดีตสรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม2 3 2 4 2 3 2 4นะ2 3 2 4ก็แบ่งปัน2คู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง แบ่งปัน2คู่นะ ต่อไปครับผมใบนี้ แบ่งปันชุดล่างเกษตรนาย่า2 3 2กับ3 2 3 2 6 2 9 2 2 3 6 3 9วิน2 3 4 6 9 2 3 2 4 2 6 2 9 4 6 4 9 2 2 3 3 3 4 3 6 3 9 6 9ต่อไปครับผมใบนี้ ครับ ชุด3ตัว6 2 9 7 2 9 6 2 9 7 2 9ท่านผู้ชม ก็แบ่งปัน2ชุด3ตัวนะ2ชุด3ตัว ต่อไปครับผมใบนี้10ล่างแบบ2ตัว10ล่างแบบ2ตัว4 1เบ่งปัน4เบ่งปัน1 4 1นะ เบ่งปัน2ตัวอดีตที่แล้ว30แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน4 1 4 1ต่อไปครับผมใบนี้ สตางค์ ดับ10หน่วยบนสตางค์ดับ10หน่วยบน ดับ0ดับ0นะ ดับตัวเดียว0ดับ0ตัวเดียวนะ ต่อไปครับผมใบนี้ หลักหน่วยบน หลักหน่วยบนนะ2 4 8 9ดึง4 2 4 8 9ดึง4นะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน4ตัวเดียวนะ เบ่งปันตัวเดียว4เบ่งปัน4ตัวเดียว ไปต่อครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชมเอกเมืองย่า เบ่งปันสรุปล่าง เบ่งปัน6171 81 91 98เด่น1ตัวเดียวนะ เด่น1ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้โคนวันอาคาร ก็แบ่งปัน ดับ10หน่วยบนอดีตที่แล้วผ่าน 1,100แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ1นะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ1โคนวันอาคารเจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปันนะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับนาคิโนดับ นาคิโน เด่นนะไม่ใช่ดับเด่นนะ ก็แบ่งปัน เด่น1แนวทางที่แล้วผ่าน แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันอีกแล้วนะเบ่งปันอีกแล้วนะ ตัวใดเราไปชมกันเลย เบ่งปัน9 2 3 9ดึง9นะ2 3 9 2 3 9ดึง9เนาะ ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันทัน3สูตร ครบ110หน่วย6 9 6 8 9 8 1 4 5แนวทางใหม่นี้ครับ2 6 7 2 7 7 2 7 8 แล้วก็277 4ชุดนะ แบ่งปัน4ชุดให้ พิจารณาเป็นแนวทาง ไปต่อครับผมใบนี้ท่านผู้ชม ใบนี้ครับปูดับหน่วยล่าง ปูดับหน่วยล่าง แบ่งปันดับ8แบ่งปันดับ8นะ อดีตมีหลุดมีผ่านบ้างเนาะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน ดับ8ดับหน่วยล่าง ใบนี้ครับ ก็แบ่งปันแนวทางครบ2ตัวล่างจับคู่49จับคู่กับ3 4 5นะ43 44 45 93 94 95นะแบ่งปัน6คู่ แบ่งปัน6คู่นะ ใบนี้ครับดับ10ล่างโปดับ10ล่างโปนะ ก็แบ่งปันดับ4ตัวเดียวดับตัวเดียว4ดับ4ตัวเดียวนะ อดีตก็ผ่านแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน4ตัวเดียวเนาะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ถ้าว่าชมคลิปนี้เราเจอการเพียงเท่านี้นะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม